สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน ตอนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นตอนเช้าๆเรากำลัง เตรียม หว่านปุ๋ยหว่านปูนขาว เพื่อที่จะกล้าผักนะคะกำลังทำความสะอาด น้องชมพู่คุณพ่อกำลังทำงานอยู่นะครับหันมาหน่อย เผื่อน้องชมพู่ดูจะได้เห็นคุณพ่อว่าคุณพ่อทำอะไร คุณพ่อกำลังถอนหญ้าเตรียมจะปั่นดินกล้าผักนะคะ ตอนเช้าเช้าเราก็เตรียมอีกรอบค่ะ อีกหน่อยก็หนาวแล้ว ดูมะละกอต้นนี้เพิ่งจะออกลูก จะได้ตำไหมน้อมันจะหนาวก่อนเด้นี่ ไหนดูมันย้อนแสง เพิ่งจะออกลูกมองเห็นไหมคะพี่น้องค่ะน่าเสียดายเสียดายพอหนาวมามันก็ไปหมดแล้วนี่เดี๋ยวให้ดู ดูลูกประมาณเนี้ยมันจะได้ตำไหมเนี่ยมีอยู่สามสี่ห้าลูกเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เพิ่งจะออกดอกก็ดกดก มันไม่มันอยู่ข้างนอกมันไม่มีเฮาเดี๋ยวฝนมามันก็ไปหมดแล้วเด้นี่เอ๊ะถ้ายูกิหิมะมา เอาไม่อยู่แล้ว ฝั่งทางนี้ที่ปลูกหญ้าปลูก <laughs> ผักไว้มีแต่หญ้า เอาไม่ทันค่ะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ ใกล้จะวายหมดแล้วค่ะพริกนี่จะหมดฤดูการเก็บแล้วเหลืออีกเดือน เดือนนี้ นี้ก็ถ้ามันไม่หนาวก็น่าจะลากเก็บได้ถึงเดือนสิบสองกลางๆเดือน แต่มันจะอยู่ถึงหรือเปล่าแล้วเนี่ยดูท่าทางแล้วเนี่ยถ้ามันอยู่ถึงโน่นก็โอเคอ่ะ ตามหน้าสวนแถวหลังสวน ตรงนี้ก็ถอนหอมมายังไม่ได้เลาะนะคะ จะพาดูผักที่เราปลูกไว้ นี่อย่างสวยงามเลยค่ะ พี่น้องดูสิคะ อันนี้ก็คือ ชีฝรั่งค่ะ เราก็ถอนขายไปเรื่อย มันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยถอนขายไปเรื่อย อยู่อย่างนี้แล้วค่ะ ก็สวยนะคะโอเคใช้ได้อยู่ แต่ของเรามันไม่มีสารพิษอ่ะมันก็เลยเราปลูกแบบธรรมชาติที่สุดอ่ะ มันถึงไม่สวยมากก็ ขายได้เพราะคนญี่ปุ่นเขารักสุขภาพที่ไม่ เขาเป็นคนที่กินผักปลอดสารอยู่แล้วมันก็เลยไม่จำเป็นถึงจะมีมงมีแมงนิดหน่อยมันก็ไม่เป็นไรรูรูเจาะแต่แมงน่ะห้ามใส่ไปแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใบมันมีรูมีรอยอะไรนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรขายได้ค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ยายทำสวน ยายก็จะถ่ายแต่เรื่องสวนให้ดูนั่นแหละนะคะ เดี๋ยววันหลังว่างๆ ยายก็จะพาเอาลงเอาลงทับไว้ขายนะคะ เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ขอบคุณค่ะทุกๆคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย